เจ้าป่าเจ้าเขา เมืองตะลุง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหงหยกอายุ 20 กว่าๆเป็นชาวพัทลุงโดยแท้สืบตระกูลมาแต่ชาวป่าศรีบรรพตและป่าพยอม วันนี้จะขอนำเรื่องราว ที่ได้รับได้ฟัง ประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อช่วงมหาลัยปิดเทอมที่ผ่านมาฉันกลับบ้านที่พัทลุงขออนุญาตพ่อแม่ ขอไปพักที่บ้านตาบ้านยายที่ศรีบรรพตบ้านตาบ้านยายของฉันมีอาณาเขตติดเขตภูเขาคือเทือกเขาบรรทัดกั้นระหว่างพัทลุงกับตรัง บ้านตากับยายของฉันจึงร่มรื่นมากและอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกเหรียญทอง ฉันไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านตากับยาย2 วันแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไรตื่นเต้น แต่ในวันที่3หลังจากที่ฉัน ตายายและหลานสาวอีกคนของตาที่ยังเรียนอยู่มัธยมกินข้าวเย็นเรียบร้อยก็มานั่งคุยกันที่ชานเรือนหน้าบ้านซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน ขณะที่เรากำลังนั่งคุยกันตามประสาตาหลานอยู่นั้น จู่ๆก็มีคนขับรถมอไซค์เข้ามาจอดที่หน้าบ้านส่งเสียงเรียก
ตายศตายศ เอออยู่เดมีอะไรเล่า ช่วยผมทีตะครับช่วยไรในผันพรือ พอผมกับน้องบ่าวเข้าป่าไปหายิงสัตว์ตั้งแต่วันเที่ยงเที่ยงป่านนี้2 ทุ่มแล้วยังไม่ลบออกมาเลย บอกผู้ใหญ่บ้านแล้วไม่ระ บอกแล้วครับ ผู้ใหญ่บอกผมให้มาบอกตาขอให้ตาไปช่วย โอรอแป๊บ
ตาก็หันมาบอกฉันกับยายว่าให้ปิดบ้านนอนไปเลยไม่ต้องรอนะแล้วตาก็เดินเข้าห้องไปก่อนจะเดินสะพายย่ามประจำตัวออกมา แล้วตาก็ตามชายคนที่ขับรถมา ก่อนจะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปในความมืด ถ้าให้ฉันเดาคงเพราะมีคนหายไปในป่าเทือกเขาบรรทัดแน่ๆและตาก็เคยเป็นเซียนป่าแถบนี้ เลยถูกตามตัวไปช่วย ฉันยืนดูจนตาเดินหลบมุมโค้งหายไปในความมืดก่อนที่เสียงของยายจะทักขึ้นง่วงหรือยังจะนอนหรือดูโทรทัศน์ต่อฉันถาม ตาแกไปไหนละยาย น่าว่ามีคนหลงป่า เลยต้องมาตามตาไปช่วย ให้ป่าไม้กับตำรวจช่วยไม่ดีกว่าหรือยายแล้วยายก็เดินหายเข้าไปในห้องอย่างสบายใจ ดูยายไม่ทุกข์ร้อนใดๆเลยที่ตาต้องออกไปมืดๆค่ำๆส่วนฉันก็หันไปนอนดูรายการโทรทัศน์กับลูกพี่ลูกน้องแทน ก่อนจะเก็บความอยากรู้เอาไปถามตาในวันรุ่งเช้า เช้านั้นฉันตื่นมาทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย ออกมาหน้าบ้านเจอตานั่งลับมีดเล็กๆ ตัวมีดโค้งสวยงามฝักก็สลักลายแปลกๆ ฉันตรงเข้าไปหาตาแล้วนั่งลงใกล้ๆ ตายิ้มให้แล้วก็ตั้งใจลับมีดเล่มนั้นต่อ ฉันเลยเริ่มยิงคำถามใส่ตาทันที ตาตาเมื่อคืนตาไปไหนมา มีคนขึ้นป่าแล้วลงมาไม่ได้ ตาเลยต้องไปช่วย ใครแล้วตอนนี้เจอตัวแล้วหรือยัง เจอแล้วพากันหิ้วตัวลงมาได้ตอนเที่ยงคืน แล้วทำไมแกพากันไปหลงได้พวกแกไม่ใช่ชาวป่าหรือตา เรื่องบางเรื่องมันก็พูดออกไปยาก เอ็งเชื่อเรื่องลี้ลับในป่าในเขาไม่ล่ะ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเข้าไปในป่า ตาเล่าให้ฟังมั่งสิ งั้นฟังนะ แล้วตาก็เริ่มเล่า ว่าสองคนที่ขึ้นไปหลงบนเทือกเขาบรรทัดนั้น แกเป็นคนหากินกับป่าอยู่ถิ่นนี้ คนบ้านป่าสมัยก่อนสืบเชื้อสายมาคนศรีบรรพตก็หากินกับป่าล่าสัตว์ฟันพืชบนเขาเอาไปแลกข้าวแลกปลา ที่นี้เวลาเราเข้าป่านั้น ถ้าเข้าไปเดินเที่ยวเดินเล่น ก็ไม่เท่าไหร่แค่รู้ทางก็ไปเดินเล่นได้ชิวๆไม่มีอะไร แต่ไอ้พวกประเภทเราๆที่เข้าไปหากินยิงสัตว์ ต้องทำพิธีต้องบอกต้องกล่าวขออนุญาต แล้วต้องไม่ไปลบหลู่ท้าทาย เชื่อกันเสมอมาว่าในป่าในเขานั้นล้วนมีเจ้าของ มีผู้ปกปักรักษาดูแลอยู่ แล้วตาเคยเจอมั่งไหมยายบอกว่าแต่ก่อนตาเข้าป่าบ่อยๆ เจ้าป่าเจ้าเขานี้แกไม่ใช่ผีชั้นต่ำที่จะเที่ยวออกมาแสดงตัวให้คนเห็นง่ายๆ บริวารแกมีเยอะแยะ ส่งมาสักตนก็ทำคนขี้หดตดหายได้แล้ว แล้วบริวารของเจ้าป่าเจ้าเขานี้เป็นยังไงหรือตา ก็พวกภูตผีนางไม้เทพารักษ์นี่แหละ สมุนของเจ้าป่าเจ้าเขานี้ก็มีแบ่งเป็นสองพวกเหมือนกัน เหมือนโลกมนุษย์เรานี่แหละ มีทั้งคนดีคนเลว สังคมผีก็คงไม่ต่างกัน มีทั้งผีดีผีเลวผีที่ดีเวลาคนดีเข้าป่าก็จะคอยคุ้มครองภัยจากสัตว์ป่าดุร้าย แต่ถ้ามีคนนิสัยไม่ดีเที่ยวท่องไปในบ้านเขาแล้วยังไปปากดี ส่วนมากจะเจอผีเลวให้โทษเอา แล้วพวกเจ้าป่าเจ้าเขา สมุนบริวารอะไรนี่แกมาจากไหนกันเยอะแยะ แต่ว่าแต่เดิม แกคงเป็นเทวดาชั้นสูง ที่ได้ลงมากินตำแหน่งประจำป่าเขตนี้ พออยู่ๆไปสมัยก่อน มันมีการเดินทาง เดินทัพของเมืองโบราณไปตีอีกเมือง ไหนจะพวกโจร พวกคอมมิวนิสต์อะไรอีกเยอะแยะ พอเดินทางผ่านป่า ก็เป็นไข้ตายมั่ง โดนสัตว์ร้ายฆ่ามั่ง ก็มีตายทั้งคนดีและคนเลว ตายลงไปจิตสุดท้ายผูกติดอยู่กับป่าคนดีก็กลายมาเป็นเทวดาชั้นต่ำขั้นเทพารักษ์พวกวิญญาณร้ายๆก็กลายเป็นหงส์พรายบ้างนางไม้บ้าง สิงสู่อยู่ในป่าโดยเฉพาะพวกนางไม้นี้ก็กึ่งๆระหว่างนางฟ้ากับปีศาจเหมือนกันไหวดีพลีถูกก็เปิดทางเปิดโชคให้ ไปปักหมาใส่ถ้าไม่ตายก็เข่าทรุดแล้วสองคนนั้นแกหลงเพราะไปทำอะไรโดนผีเล่นงานหรอก็น่าจะพันนั้นและพันพฤละตาเล่าให้ฟังมั่งอยากรู้ตาก็เล่าว่า ตาไปที่บ้านของสองคนนั้นเมียกับหลานก็ชี้บอกว่าทั้งสองคนบอกตนเองว่าจะเข้าป่าไปหายิงสัตว์ เอาพืชป่ามาไว้กินไว้ขาย สองคนนั้นเป็นพ่อลูกกันคนพ่อ60กว่าๆแล้วแต่ยังแข็งแรงเดินเหินสบายคนลูกอายุ30พอคว้าปืนแก๊ปกระบอกยาวๆได้ก็พากันเข้าป่าไปทางหลังบ้านเหมือนทุกครั้งตั้งแต่ตอนหลังเที่ยงปกติไม่เกิน6 โมงเย็นก่อนตะวันลับได้ไม่ได้ก็จะพากันกลับมาแล้วแต่หนนี้ไปแล้วไปลับ เลยทนร้อนใจไม่ไหวก็เที่ยวให้หลานไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ช่วย ตอนแรกพวกผู้ใหญ่บ้านบอกมันมืดแล้วไปตามตอนนี้อันตรายสัตว์ร้ายบนเขายังมีมากตาก็ถามเมียเขาว่าตอนตาคนนั้นเข้าป่าได้ทำพิธีเบิกป่าขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาหรือยังเมียก็บอกว่าทำแล้วทีนี้ตาก็เอามีดที่แกพกไปออกมากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนจะกล่าวขอให้เจ้าป่าเจ้าเขามีเมตตาปล่อยสองคนนั้นออกมา ตาไม่มีคาถาอะไรหน่อยหรอทำไมเล่นบทคาถาง่ายจัง ไม่ต้องมีหรอกเวลาเจออะไรลี้ลับนี้ไม่ต้องคาถาให้มากความ บูชาพระรัตนตรัยตั้งมั่นถึงพระพุทธเจ้าขอให้บารมีช่วยคุ้มครองไม่ว่าผียันเทวดา ล้วนแต่เกรงในพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นขอแค่ตอนสวดเรามีจิตใจตั้งมั่นจริงๆยังไงก็สื่อถึงทีนี้ตาก็บอกให้ทุกคนนั่งรอไม่ต้องเข้าป่าไปตามตาว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมของมันสองคนแล้วว่าเขาจะปล่อยมันไหมทีนี้ก็นั่งกินน้ำชารอก็มีเสียงตะโกนดังมาจากบนเขาดังฮู้ฮู้ ตาก็เลยบอกคนอื่นๆให้พากันเดินสวนขึ้นไปดูก็เป็นทางขึ้นช่วงแรกๆทางชันแต่พอเดินไหว ก็เอาไฟฉายส่องเดินตามกันไปขึ้นไป 4-5 คนก็ส่งเสียงวูวูตอบกลับไปขึ้นมาได้ครึ่งงอทางก็เจอหนึ่งเท่าหนึ่งหนุ่มนั่งหมดแรงอยู่ข้างทางก็เลยช่วยกันหิ้วแขนพาลงเขามาพอลงมาถึงบ้านเมียก็โดดเกาะผัวดีใจใหญ่ พักฟื้นพอหายเหนื่อยคนที่มาก็พากันเข้าไปรุมถามว่ายังไงทำไมไปหลงป่าได้ล่ะเข้าป่ามาไม่รู้กี่หนฝ่ายลูกชายที่ไปหลงด้วยกัน ก็พูดสวนขึ้นว่า เพราะผมปากไม่ดีเอง เลยพาพ่อลำบาก ไม่ดียังไงเล่ามาซิฝ่ายลูกก็เป็นคนเล่าว่า ก็ชวนพ่อเข้าป่าไปหายิงสัตว์ หาพืชในป่านี่แหละก็ทำพิธีเบิกป่าขออนุญาตแบบทุกครั้งก่อนจะขึ้นป่า ทีนี้พอเดินตั้งแต่เที่ยงเลยไปยันบ่ายสามบ่ายสี่ไม่เจอสัตว์ที่พอจะยิงได้เลย ฝ่ายลูกชายก็รู้สึกหัวเสียไม่สบอารมณ์พลั้งปากออกไปว่า เหยียดแม้มผีหาเจ้าป่าเจ้าเขาลูกจงสักตัวกะไม่โผล่มาให้แลสักตัว ขอลิงขอข้างมั่งก็ยังดีนี่ไม่มีเลยบ้าแล้ว พ่อก็ตกใจพอลูกชายพลั้งปากด่าออกมา รีบบอกลูกให้ขอโทษ ฝ่ายลูกก็คงนึกได้ว่าพูดอะไรไป ก็รีบพนมมือขอโทษขอโพยแต่คำพูดวาจาที่เปล่งออกไปแล้วถึงจะกล่าวขอโทษขอโพยก็ไร้ผล ฝ่ายพ่อก็ชวนกันเดินกลับบ้าน แต่แกว่าก็มั่นใจว่ามาถูกทางแต่ยิ่งเดินเท่าไรก็ยิ่งหลง เดินกันจนตะวันลับตาหิวก็หิว ในย่ามมีแต่น้ำขวดกับขนมถั่วตัดถุงหนึ่ง ก็เอามานั่งแบ่งกันกินประทังหิวนั่งกันอยู่มืดๆแบบนั้นแหละ เพราะไม่คิดว่าจะต้องเดินจนมืด เลยไม่ได้เอาไฟฉายติดไปมีแค่ไฟแชร์อันหนึ่ง แต่ก็หาเชื้อไฟมาจุดได้ยากเพราะฝนเพิ่งเทไปป่ามันชื้นๆ ทีนี้ฝ่ายลูกก็พนมมืออ้อนวอนขออภัยกับวาจาที่เคยกล่าวล่วงเกินไปแบบนั้น แกว่าแกก็รู้แหละ ว่าที่ต้องมาเดินงมป่ากันแบบนี้ คงเพราะปากแกที่ไปล่วงเกินเลยโดนสั่งสอน ฝ่ายพ่อก็ถอดใจบอกลูกลอยๆแล้วว่าคงไม่รอดกลับบ้านแล้วหนนี้ นอนในป่ากลางคืนจุดไฟก็ไม่ได้ มีแต่ตายกับตายต้นไม้ก็สูงใหญ่ปีนไม่ไหว ถ้าไม่โดนยุงกัดตายก็งูฉกเสือลากไปกินแน่ๆ ฝ่ายลูกก็บอกพ่อว่าลองยิงปืนขึ้นฟ้าดูไหม เผื่อมีใครมาตามพ่อก็ว่าถ้าเขาบังตาไว้ ยิงให้หมดลูกกระสุนก็ไม่มีใครได้ยิน ทีนี้ฝ่ายพ่อก็ลองหนทางสุดท้าย แกว่าแกก็นั่งคุกเข่าสวดมนต์อรหังสัมมานี่แหละ ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัยกลับไปหาครอบครัว ถ้ารอดกลับไปจะให้ลูกชายที่ปากพล่อยบวชไถ่โทษ ทีนี้ก็นั่งรอกันนิ่งๆนี่แหละ คือแล้วแต่ท่านจะกรุณาเลยประมาณนั้น ทีนี้นั่งๆไป ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนกลองขบวนแห่อะไรสักอย่าง ลูกก็เงี่ยหูฟังจนเรียกพ่อพ่อ พ่อก็บอกเออ กูได้ยินแล้ว เสียงไรล่ะพ่อ นั้นและเขาปล่อยเราแล้ว พ่อก็บอกให้ลูกช่วยพยุงตัวเองเดิน เพราะเดินมานานจนเริ่มหมดแรง แล้วพากันเดินมืดๆคลำทางไปตามเสียง ทึมทึมทึมที่เหมือนเสียงตีตะโพนนั่นแหละ ทีนี้พอเดินเดินไปไกลพอสมควรแล้ว เสียงตะโพนก็หายไปก็นั่งกันต่อเพราะไม่มีเสียงนำทาง เอาพรื้ต่อหลับพ่อเสียงสูญพ้นแล้ว พักก่อน ไม่รู้องค์ไหนช่วยนำทางเรา ตรงนี้คงสุดเขตของเขาแล้ว แกก็นั่งพักกินน้ำประทังหิวรอ รอบตัวนี้มืดไปหมด แต่ดีว่ายังมีแสงพระจันทร์บนฟ้าส่องลงมาพอได้เห็นอะไรเป็นเงาๆ ยังพอคลำทางเดินได้ นั่งนั่งอยู่ก็มีเสียงเหมือนพระสวดลอยแว่วมาตามลม
สมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโล
ฝ่ายพ่อก็รีบลุกขึ้นเกาะแขนลูกรีบพากันเดินตามเสียงพระสวดที่แว่วๆมา
โก ต
ได้ยินเสียงพระสวดนั้น แกก็รู้แล้วว่าไม่ใช่เสียงพระจริงๆ เพราะกลางป่าแบบนี้ จะมีพระที่ไหนมีแต่ป่ากับสิงสาราสัตว์ แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจพิสูจน์ได้เท่านั้นแหละ จะว่าแกเมาใบกระท่อมก็คงไม่ใช่เพราะวันนี้ไม่ได้กิน เดินตามเสียงสวดมนต์ลึกลับนั้นมาจนเสียงเงียบหายไป ฝ่ายพ่อก็จำได้ว่าไปทางไหนต่อก็ดีใจแทบร้องไห้ รีบลากขาพากันเดินตามทางมา เห็นไฟที่บ้านตัวเองสว่างอยู่ข้างล่างไกลๆ ก็รู้แล้วว่าเมียคงไปตามคนมาช่วย ตามธรรมเนียม กลางคืนชาวป่าถ้าคนหาย เขาไม่ตามหาตอนกลางคืนอยู่แล้ว เพราะอันตราย ลูกชายก็เลยตะโกน วูวูตามที่ได้ยินนั่นแหละ ฉันฟังตาเล่าจบก็รู้สึกทึ่งไปเหมือนกัน ตาบอกว่าชรอยเจ้าป่าเจ้าเขาท่านยังเมตตาเลยปล่อยให้บริวารฝ่ายดีมาช่วยนำทางกลับ ส่วนที่พากันหลง ทั้งที่ชำนาญป่าไม่เคยหลงมาก่อนนั้น คงเพราะเจ้าป่าเจ้าเขาท่านสั่งสอนให้รู้สำนึกพอเหนื่อยหอบ เข้าไปหาของในบ้านเขาแล้วยังไปปากพล่อยๆใส่ ไม่ตายคาป่าก็ดีแล้ว จริงๆก็ไม่มีคนขึ้นไปตายในป่าเทือกเขาบรรทัดนานแล้ว รายสุดท้ายที่หายสาบสูญจนวันนี้ยังไม่เจอแม้แต่โครงกระดูก ก็เป็นพรานแก่ๆมีวิชาคนหนึ่ง หายไปตั้งแต่สมัยเมื่อตายังวัยรุ่นอยู่เลย ตาบอกว่าในป่าในเขาเข้าไปแล้วอย่าเที่ยวไปปากพล่อยด่าทอเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางจะเป็นดี ไม่งั้นอาจจะแบบที่สองคนนี้เจอนี่แหละ ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่เรื่อยๆที่เข้าป่าแล้วไปทำผิดจนโดนอะไรแปลกๆเล่นงานแบบนี้ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆที่หมู่บ้านของตาที่อำเภอศรีบรรพตเลยนำมาเล่าสู่กันฟัง